สวัสดีค่ะ วันนี้อาหารและขนมบ้านน้องสแมนต้านำเคล็ดลับบีบมะนาวแบบไม่ให้เมื่อยมือมาฝากทุกๆท่านค่ะ ในขั้นตอนแรกให้คุณนำมะนาวมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอก่อนค่ะ ต่อมาให้คุณเตรียมที่คีบ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ เมื่อคุณจะบีบมะนาวให้คุณนำมะนาวแต่ละชิ้นไปใส่ตรงกึ่งกลางของตัวคีบ และบีบน้ำมะนาวตามลงไปค่ะ เมื่อคุณบีบมะนาวเสร็จแล้ววิธีนี้จะช่วยให้คุณไม่รู้สึกเมื่อยมือค่ะ เคล็ดลับง่ายๆสำหรับวันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ขอให้ทุกๆท่านมีแต่ความสุขความโชคดี ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ